สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะคลิปนี้ผมก็จะรวบรวมสถานีรถไฟแล้วก็ที่หยุดรถไฟนะในเส้นทางรถไฟสายแม่กลองบ้านแหลม สำหรับตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟแม่กลองนะในคลิปนี้ผมก็จะเริ่มตั้งแต่สถานีรถไฟแม่กลองแล้วก็ไล่ถ่ายไปทุกๆป้ายหยุดรถนะจนถึงสถานีรถไฟบ้านแหลม แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม สำหรับสถานีรถไฟแม่กลองก็ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่กลองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะในเส้นทางรถไฟสายนี้เนี่ยก็จะมีสถานีรถไฟนะเพียงแค่2สถานีก็คือสถานีแม่กลองกับสถานีบ้านแหลมส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นที่หยุดรถนะ แต่ก็เผื่อมีเพื่อนๆบางคนเนี่ยอยากจะเห็นบรรยากาศแล้วก็อยากรู้นะว่าในเส้นทางสายนี้นะมีที่หยุดรถแล้วก็สถานีอะไรบ้าง อันนี้คือบรรยากาศนะครับที่สถานีรถไฟสายแม่กลอง สถานีรถไฟแม่กลองนะ ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยนิยมมาเที่ยว แต่ก็จะมีร้านอาหารร้านข้าวแกงอยู่สองฝั่ง แล้วก็ร้านขายของฝากของที่ระลึกต่างๆ นี่ทางด้านซ้ายนะครับก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งรอรถไฟ ขายของที่ระลึกเต็มเลย สำหรับต่อไปนะครับก็จะเป็นที่หยุดรถลาดใหญ่ซึ่งอยู่ในจังหวัดสมุทรสงครามเหมือนกัน ส่วนทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นที่ทำการสถานีแล้วก็เป็นห้องขายตั๋ว ส่วนอีกด้านหนึ่งของสถานีที่อยู่ติดกับถนนนะทางด้านนี้ นะก็จะเป็นที่ตั้งของตลาดร่มหุบ นะที่อยู่ทางด้านตรงข้ามของสถานี นี่นะครับตลาดร่มหุบเวลารถไฟวิ่งผ่านเนี่ยเขาก็จะหุบร่มหุบผ้าใบ ก็เป็นสถานที่ที่ชาวต่างชาติเนี่ยนิยมมาเที่ยว เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราก็ไปรอชมที่หยุดรถและสถานีต่างๆในเส้นทางสายนี้กันนะครับก็จะเป็นที่หยุดรถลาดใหญ่ซึ่งอยู่ที่ตำบลลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นที่หยุดรถแรกหลังจากออกจากสถานีรถไฟแม่กลองนะ อันนี้อาคารที่หยุดรถจะอยู่ทางด้านหน้าติดกับถนน อันนี้นะครับที่หยุดรถลาดใหญ่ ป้ายนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติก็จะนิยมลงกันเยอะนะเพราะว่า นั่งรถไฟระยะสั้นเพื่อเอาบรรยากาศรถไฟวิ่งผ่านตลาดร่มหุบ นี่นะครับก็สังเกต ลงกันเต็มรถเลยนะ แต่ก็เป็นอาคารไม้นะที่หยุดรถ ต่อไปนะครับก็จะเป็นที่หยุดรถเขตเมือง นี่นะครับบรรยากาศหลังจากที่ออกจากที่หยุดรถลาดใหญ่ก็จะเป็นนาเกลือด้วย ตอนนี้นะครับขบวนรถก็กำลังจะเข้าจอดที่หยุดรถเขตเมือง ซึ่งที่หยุดรถนี้นะก็เป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดสมุทรสงครามกับจังหวัดสมุทรสาคร อันนี้คืออาคารที่หยุดรถนะ ก็จะเป็นอาคารพักคอยเล็กๆที่ทำจากไม้ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นนาเกลือ รถก็จอดแป๊บเดียวนะครับผม ที่รถเขตเมือง ก็จะเริ่มเข้าสู่เขตจังหวัดสมุทรสาครนะ ต่อไปก็จะเป็นที่หยุดรถบ้านนาโคก ตอนนี้นะครับเรากำลัง ตอนนี้กำลังเข้าสู่ที่หยุดรถบ้านนาโคก ซึ่งอยู่ที่ตำบลนาโคกอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร นี่ก็คือนะอาคารที่หยุดรถนะที่มีคนยืนรออยู่ นี่ก็จะมีบันไดขึ้นด้วยขบวนรถเนี่ยก็จะจอดให้ประตูเนี่ยตรงกับตำแหน่งของบันได อันนี้นะครับคืออาคารที่หยุดรถซึ่งก็เป็นอาคารที่ทำจากไม้ ต่อจากที่หยุดรถบ้านนาโคกเนี่ยก็จะเป็นที่หยุดรถบ้านนาขวาง บรรยากาศแถวนี้เนี่ยก็จะเป็นชุมชนแล้วก็ออกไปข้างนอกก็จะเป็นนาเกลือนะ เดี๋ยวมารอชมกันต่อนะครับ ตอนนี้หลังจากที่ออกจากที่หยุดรถบ้านนาโคกก็จะเป็นที่หยุดรถบ้านนาขวาง สำหรับที่หยุดรถบ้านนาขวางนะก็เป็นที่หยุดรถที่อาจจะมีทางหลีก อยู่ทางด้านขวานะ สำหรับบรรยากาศรอบๆที่อยู่รถบ้านนาขวางเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นป่ากงกลาง แล้วก็จะมีพวกลิงแสมด้วย เดี๋ยวมาชมทางหลีกนะทางหลีกจะอยู่ทางด้านขวา นี่นะครับผมทางหลีก ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นที่อยู่รถบ้านกาหลง มีรถเก่าอยู่หนึ่งคันนะ เดี๋ยวเราก็จะมาชมที่หยุดรถบ้านกาหลงนะ ซึ่งที่แห่งนี้เนี่ยก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยเนื่องจากทางด้านขวาของเราก็จะเป็นนาเกลือ สำหรับอาคารที่อยู่รถก็จะอยู่ทางด้านฝั่งซ้าย พร้อมกับจะมีชุมชนอยู่รอบๆนะ อันนี้นะครับที่อยู่รถบ้านกาหลง อยู่ที่ตำบลกาหลงนะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร รอบๆก็จะมีการตกแต่งบรรยากาศเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนาเกลือนะทางด้านขวา นี่นะครับก็จะมีร้านกาแฟแล้วก็ร้านอาหาร เอาไว้ถ้าผมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะมารีวิว นั่งรถไฟมาเที่ยวนาเกลือนะ ตอนนี้เราชมบรรยากาศกันไปก่อน นี่นะครับ นาเกลือเนี่ยก็เป็นบรรยากาศเอกลักษณ์ในเส้นทางรถไฟสายนี้ด้วยสายแม่กลองบ้านแหลม นี่คือบรรยากาศที่บ้านกาหลงนะ ต่อไปก็จะเป็นที่อยู่รถบางโทรัต ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ที่หยุดรถบางโทรัตนะ ซึ่งอยู่ที่ตำบลบางโทรัตอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ตอนนี้รถไฟชะลอนะครับผม อาคารที่หยุดรถก็จะอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายของเรา อันนี้นะครับอาคารที่หยุดรถบางโทรัต แต่ก็เป็นอาคารไม้นะ บรรยากาศโดยรอบก็เป็นชุมชนเป็นบ้านไม้ ดูเก่าแก่นะ <laughs> แล้วก็จะมีถนนที่วิ่งเลียบไปกับทางรถไฟของเราด้วย ต่อไปก็จะเป็นที่หยุดรถบ้านบ่อ ที่หยุดรถบ้านบ่อนะ มีจุดตัดทางรถไฟ1จุดก่อนถึงที่หยุดรถ นี่นะครับอาคารที่หยุดรถ บ้านบ่อ แล้วก็อยู่ที่ตำบลบ้านบ่ออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับผม เนี่ยต่อไปก็จะเป็นที่หยุดรถบางกระเจ้า จะมีร้านอาหาร ร้านอาหารอยู่ทางด้านนู้นนะ นี่นะครับมีร้านอาหารด้วย <laughs> โอ้มีครัวทางรถไฟ น่ามาลองอยู่นะ <laughs> ช่วงนี้บรรยากาศเนี่ยก็จะเริ่มเป็นบรรยากาศแบบ ป่าชายเลนนะก็จะมีพวกต้นไม้ต่างๆ เนี่ยเดี๋ยวต่อไปที่อยู่รถบางกระเจ้าเนี่ยเราจะได้เห็นบรรยากาศกันแบบชัดเจนนะครับผม แล้วเดี๋ยวมารอชมกันนะครับ รถไฟก็กำลังชะลออีกครั้งหนึ่งนะเข้าสู่ที่หยุดรถบางกระเจ้า ซึ่งจะอยู่ทางด้านซ้ายของเราเป็นอาคารไม้ เหมือนเป็นที่หยุดรถที่อยู่กลางป่าเลยนะที่แห่งนี้ <laughs> อันนี้นะครับที่หยุดรถบางกระเจ้า ลักษณะจะอาคารคล้ายๆกับที่หยุดรถเขตเมืองนะ อยู่ที่ตำบลบางกระเจ้าอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร รอบๆก็จะเป็นป่าซะส่วนใหญ่ บรรยากาศเป็นธรรมชาติดีนะครับผม ป้ายต่อไปนะครับจะเป็นที่อยู่รถบางสีคต ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นป่าจาก ที่อยู่รอบๆบรรยากาศดีมากนะ มาชมที่อยู่รถบางสีคตกันนะ แล้วก็อยู่ถัดมาจากที่อยู่รถบางกระเจ้า นี่นะครับอาคารไม้ด้านหน้าของเราก็คืออาคารที่หยุดรถ บางสีคต สำหรับบรรยากาศเนี่ยก็ยังคงอยู่ท่ามกลางบรรยากาศป่าชายเลนนะครับผมแล้วก็ป่าจาก พื้นที่แถวนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ลุ่มนะใกล้กับชายทะเล ต่อไปนะครับก็จะเป็นที่หยุดรถคลองนกเล็ก นี่บรรยากาศแถวนี้อุดมสมบูรณ์มากนะครับผม อันนี้ก็คือที่หยุดรถคลองนกเล็กนะ ลักษณะก็จะเป็นเหมือนกับเป็นศาลาทรงไทย นะด้านหลังก็จะเหมือนกับติดกับคลองเล็กๆนะ แล้วก็อยู่ท่ามกลางป่าจากเหมือนเดิม อยู่ไม่ไกลจากที่หยุดรถบางสีคตนะ ก็ยังคงอยู่ในพื้นที่ของตำบลบางกระเจ้าอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นที่หยุดรถบ้านชีผ้าขาวแล้วก็ที่หยุดรถท่าฉลอม นะก็ใกล้ที่จะถึงปลายทางแล้วนะสถานีบ้านแหลม ต่อไปนะครับที่อยู่รถบ้านชีผ้าขาว ทางด้านหน้าของเรานะมีต้นไม้บังอยู่ สำหรับที่อยู่รถบ้านชีผ้าขาวก็อยู่ที่ตำบลท่าจีนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร นี่นะอาคารที่อยู่รถ โหต้นไม้บัง <laughs> แต่พื้นที่ของตำบลท่าจีนแล้วนะต่อไปก็จะเป็นพื้นที่ของตำบลท่าฉลอม ต่อไปนะครับจะเป็นที่อยู่รถท่าฉลอม ก็คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงรู้จักนะที่อยู่รถท่าฉลอม นี่นะครับก็เป็นที่อยู่รถท่าฉลอม อยู่ที่ตำบลท่าฉลอมอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ทางด้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นวัดสุทธิวาสวรารามหรือวัดช่องลมนะครับผม สามารถมาเที่ยวกันได้นะแล้วก็จะมีโบสถ์นักบุญอันนาริมแม่น้ำท่าจีน ที่อยู่รถท่าฉลอมเนี่ยจะไม่มีอาคารที่หยุดรถ ก็จะเป็นป้ายธรรมดานะ แล้วก็จะมีพี่วินมอไซค์เนี่ยคอยมารอรับผู้โดยสาร บางวันเนี่ยก็จะมีตลาดด้วยนะผมไม่แน่ใจว่าตลาดเนี่ยมีวันไหนบ้าง ต่อไปนะครับจะเป็นที่หยุดรถโรงพยาบาลนครท่าฉลอม แล้วก็ปลายทางสถานีรถไฟบ้านแหลม สำหรับบริเวณด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นชุมชนที่อยู่ติดกับทางรถไฟ นี่นะครับก็จะใกล้ชิดกับตัวรถมาก <laughs> ที่หยุดรถโรงพยาบาลนครท่าฉลอมนะอยู่ทางด้านหน้าของเรา ก็จะอยู่ติดกับโรงพยาบาลนครท่าฉลอมที่อยู่ทางด้านหลัง นี่นะโรงพยาบาลเนี่ยจะอยู่ทางด้านหลัง ก็จะมีนะประตูโรงพยาบาลอยู่ทางด้านนี้ แต่วันนี้ปิด ลักษณะโทนสีเนี่ยจะคล้ายกับสถานีรถไฟหัวหินนะครับผม ดูสวยงาม ต่อไปก็จะเป็นสถานีปลายทางนะสถานีรถไฟบ้านแหลม ซึ่งจะอยู่ติดริมแม่น้ำท่าจีนด้วย ตอนนี้รถไฟนะครับก็กำลังค่อยๆชะลอความเร็ว เลี้ยวเข้าสู่สถานีรถไฟบ้านแหลม แล้วก็มาชมบรรยากาศสถานีสุดท้ายนะในเส้นทางสายนี้ ซึ่งถ้าเรานั่งเรือข้ามไปเนี่ยไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสาย มหาชัยวงเวียนใหญ่ สำหรับสถานีรถไฟบ้านแหลมก็อยู่ในตำบลท่าฉลอมอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร นี่นะครับป้ายสถานี สำหรับที่เราเห็นด้านหลังเนี่ยจะเป็นวัดแหลมสุวรรณารามนะ นี่ชานชาลาสถานีก็จะเป็นลักษณะโค้ง ส่วนอาคารสถานีก็จะอยู่ทางด้านหน้าริมแม่น้ำนะ ถึงแล้วครับผม นี่นะครับตอนนี้เราก็ลงจากรถมาชมบรรยากาศที่สถานีรถไฟบ้านแหลม อาคารสถานีนะครับจะอยู่ทางด้านซ้ายของเรา นี่นะก็จะมีช่องขายตั๋ว สำหรับด้านหน้าเนี่ยก็จะอยู่ริมแม่น้ำท่าจีน จะมีบรรยากาศเป็นเหมือนกับเป็นป่ากงกลางนะครับผมป่าชายเลน นี่นะครับก็เป็นอาคารไม้ นี่ด้านหน้าของเราตรงไปนะจะมีสะพานไม้ให้ชมป่าชายเลนด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่เป็นเอกลักษณ์นะ ในจังหวัดสมุทรสาคร นี่นะครับสถานีรถไฟบ้านแหลม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการรวบรวมบรรยากาศสถานีรถไฟแล้วก็ที่หยุดรถในเส้นทางรถไฟสายแม่กลองนะมาให้เพื่อนๆได้ชมกันขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจากทุกท่านแล้วก็หวังว่าคงจะได้ชมบรรยากาศสวยๆบรรยากาศที่เป็นเอกลักษณ์นะเส้นทางรถไฟสายนี้ อันนี้รถไฟก็จอดอยู่นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับผมจ่าบอลคนรักรถไฟ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ